สวัสดีครับผู้กำกับครับ ชั่วโมงนี้จะเป็นการ ฝึกสัญญาณมือเรียกแถวของลูกเสือนะครับ ครูเชื่อว่าทุกคนได้ชมวิดีทัศน์ การจัดระเบียบแถวของโรงเรียนวัดลาดเป้งเรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณผู้กำกับและก็ลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนวัดลาดเป้งเป็นอย่างสูงครับงานที่นักศึกษาจะต้องทำส่งครูก็คือการถ่ายทำคลิปผู้กำกับสัญญาณมือเรียกแถวสัญญาณแถวของลูกเสือนะครับ วิธีการทำอย่างนี้ครับให้ผู้กำกับเอ่ยชื่อแถวก่อนแล้วค่อยแสดงสัญญาณมือรูประเบียบแถวแต่ละรูปต่อไปนะครับยกตัวอย่างเช่นแถวตอนแถวตอนผู้กำกับก่อนตอนที่ถ่ายให้ถ่ายจากด้านหน้านะครับนักศึกษาต้องถ่ายจากด้านหน้าแล้วก็บอกคำสั่งว่าแถวตอนสิ้นคำสั่งว่าแถวตอนผู้กำกับจะต้องสั่งคำบอกคำสั่งในระบบนี้ก็คือคำว่ากองแล้วก็แสดงสัญญาณมือนะครับแต่ในการถ่ายคลิปให้เอ่ยชื่อแถวก่อนก่อนแสดงสัญญาณมือเพื่อประเมินว่าสัญญาณมือกับแถวที่จะจัดตรงกันหรือไม่นะครับวิธีถ่ายคลิปส่งงานครูนะครับอันดับแรกให้พูด รูปแถวที่จะเรียกสัญญาณมือก่อน แล้วถึงบอกคำสั่งว่ากองและสัญญาณแสดงสัญญาณมือต่อไปดูตัวอย่างนะครับ แถวตอน กอง อีกครั้งนะครับ แถวตอน กอง สองสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาคือระเบียบแถวหรือท่าบุคคลมือเปล่าเชื่อว่านักศึกษาสามารถศึกษาค้นคว้าจากคลิปหรือจากแหล่งข้อมูลอื่นๆที่สามารถศึกษาได้แล้วก็ทำงานส่งครูให้ครบตามจำนวน คลิปแล้วก็เวลาที่กำหนดส่งนะครับขอบคุณครับ